บดครับสูตรเชฟดานี่แหละ ใส่กับข้าวเหนียวห่อนๆครับพี่น้องเอ้ย มาเด้อครับมาเด้อมาเด้อมาเด้อมา เอาพี่น้อง ไอ้ที่ละ ครับสวัสดีครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับเชฟดาคือเก่า แกงเห็ดบด ครับมื้อนี้แกงเห็ดบดให้ลูกลิงซด ลูกลิงบ่ซด ซดเองนะครับ ง่ายๆครับมื้อนี้ก็มีเห็ดบดที่ผมซื้อมาจากตลาดเนาะ แล้วก็ ผมสิใส่ใบผักไส่นำเด้อไอ้ยอดผักอ่า ผักไส่บ้านเฮามะระขี้นกนะยอดมัน แล้วก็สิมีตะไคร้ ข่านะครับแล้วก็มะขามเปียกให้มันมีรสชาติขมหน่อยนึงเอ้ยให้มันมีรสรสชาติเปรี้ยว แล้วก็ พริกกระเทียมหัวหอมมาเดี๋ยวไปตำใส่กันครับ แล้วก็นี่คือใบยะนางกำลังเตรียมกะสิตำนะพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวให้ผมเตรียมเครื่องก่อน ไปเบิ่งนำกันครับว่าวิธีปรุงผมเฮ็ดแบบใดง่ายๆครับพี่น้อง ง่ายๆครับเฮ็ดกินง่ายๆอาหารแบบบ้านนอกบ้านนา กินอยู่ง่ายๆครับสำหรับเชฟดาสไตล์บ่มีสูตรนะครับ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ไป อ้าวครับเรียบร้อย ตำน้ำยะนางเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตำพริกของเฮาเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยนะครับ มาเบิ่งวิธีการปรุง นะ อ่า ก่อนอื่น ใส่ ข่าตะไคร้ลงมาเลยครับ มะขามเปียกที่เตรียมไว้นะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็พริกที่ตำนะครับ ใส่ลงไป ผมสิปรุงก่อนนะพี่น้องนะ ปรุงก่อนแล้วเราจะเอาไปแกงทีเดียวเลย นะครับ ผักใส่เขาจังใส่ที่หลังนะ แล้วก็นี่ผักใส่นี่ใส่ที่หลังครับ เอาใส่เห็ดลงไปเลย เอาเห็ดลงไปเลยครับ สูตรผมเองนะครับแกงกินง่ายๆครับพี่น้อง แต่ไปเห็ดให้มันยาก นะครับว่าถ้าแสบนะแสบอยู่แล้วนะผมว่า นะใส่เห็ดลงไปเรียบร้อย โอเคเนาะ เห็ดก็มาจากตลาดแล้วพี่น้อง อ่ะ อันดับแรกของปลาแดกลงไปก่อนเลย จักตวงหน่อยนึงอืม วันนั้นจึงซิมอีกทีนึงนะครับ อาจจะบ่มือมาตรฐาน ผงนัว ใส่ตามใจชอบนะครับ แล้วก็ เกลืออีกสักเล็กหน่อย ใส่หลายแล้วมันจะเค็ม นะ แล้วก็น้ำปลาตามลงไป น้ำปลาสักเล็กหน่อยนะครับไม่ใส่หลาย เอาออกยากเลยพี่น้อง เรียบร้อยครับแค่นี้ อ่า สูตรเชฟดานี่ง่ายๆครับอย่าไปเฮ็ดให้มันยุ่งยากนะกับข้าวแซ่บคือกัน อ่ะพี่น้องเรียบร้อย เดี๋ยวเอาไปข้างไฟนำกันนะครับ ขึ้นข้างเตาเลยไปกำลังสิเดือดพี่น้อง เป็นแต่กินอยู่ได้เนาะ <laughs> ไปครับถ่ายกินนำกันพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดบดครับแกงเห็ดบด มันสิเป็นรสชาติแบบไหน แต่ผมว่าน่ะแซ่บอยู่แล้วนะครับ หาจะเข้าพี่น้องเอ้ยแกงเห็ด มันบ่ได้ใช้เวลาโดนครับพวกเห็ดนี่สุกง่ายครับพี่น้อง อ่ะ หากินนำกันครับ เดือดแล้วเดือดแล้ว เอาพี่น้อง ได้ที่แล้วครับได้ที่แล้ว เมื่อกี้ผมก็ซิมมึงเรียบร้อยครับแซ่บ อ่าว่าบ่แซ่บก็เติม ปลาแดกลงน้อยหนึ่งครับให้มันมีความนัว อ่ะ สุดท้ายครับ ใส่ใบไอ้หย่อนมะระขี้นกลงไป เพิ่มความขมจักเล็กหน่อยนะครับพี่น้อง สูตรผมเอง ตอนน้อยๆแม่เคยแกงให้กินแบบนี้ อ่ะเรียบร้อยครับ ใส่ลงไปแล้วอย่าใส่เวลาไปโดนนะครับเด้อนิดหน่อย นะครับ โอเค อ่ะ หัวเดือด เรียบร้อยครับปิดฝา พร้อมปิดแก๊สแล้วก็พร้อมกินแล้วพี่น้องไป ข้าวเหนียวพร้อม มาครับเรียบร้อย แกงเห็ดบดครับสูตรเชฟดานี่แหละ ใส่กับข้าวเหนียวห่อนๆครับพี่น้องเอ้ย มาเด้อครับมาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินมากัน อ่าขอนำเสนอนะครับเมนูแกงเห็ดบดนะครับอีกหนึ่งเมนูไว้สำหรับ เชฟดาสไตล์นะครับมาพี่น้องมา อ่ะเอาไปเป็นข้าวแลง ง่ายๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกัน เมนูหน้า